สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันสุดท้ายละทำช้านิดนึงนะคะสำหรับความรักของชาววันอาทิตย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 2565 นี้นะ เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ขอเช็คพลังงานนะคะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาววันอาทิตย์กันหน่อยนะคะ The Hierophant นะ คุณปลงในเรื่องของความรักแล้วหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณไม่ได้รีบในเรื่องของความรักนะคะ คุณใจเย็นนะคะ คุณต้องการความรักที่จริงจังเท่านั้น ความรักที่ชัดเจน คู่บุญคู่บารมีนะคะ คนรักที่เข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเฉยๆกับความรักแล้วก็ได้นะ คุณไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักนะคะ คุณทำแต่งงานนะคะ คุณอยากให้ตัวเอง มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือสร้างฐานะให้กับตัวเอง อย่างนี้มากกว่านะ เจ็ดไม้ทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่แบบไม่เชิงว่าปิดกั้นนะ แต่เป็นคนที่เข้าถึงยากเช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูสิคะว่า แล้วพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ Justice นะคะ โอ้โห จะยังไงอ่ะ คุณอาจจะ โอ้โห อาจจะมีคนเข้ามานะคะ นะ เข้ามาในความสัมพันธ์ หรือคุณมีความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันอยู่กับที่นะคะ ไม่ถูกพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะ หรือแบบได้เปิดเผยความสัมพันธ์มากขึ้นนะ อาจจะได้ไปเจอเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนของเรา ญาติของเขา ญาติของเราอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าในช่วงนี้นะ ความสัมพันธ์มันจะดี จะได้ออกงานร่วมกันนะคะ จะได้ชัดเจนมากขึ้น คนอื่นจะได้รู้สถานะเรากับเขามากขึ้น อาจจะไม่ได้พูดนะ แต่ใครเห็นใครก็รู้นะคะ ว่าคุณและเขานะคะกำลังคบหากันอยู่ ดูใจกันอยู่ หรือเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่นกเห็นนะความสัมพันธ์มันจะมั่นคงขึ้นนะ จะชัดเจนขึ้น แล้วก็ดูจริงจังมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็นกมองว่าจะมีคนเข้ามาแหละนะ อาจจะเจอกันผ่านงานนะคะ ผ่านสังคม ผ่านเพื่อนก็ได้นะ แล้วก็นกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาต่อได้ด้วยนะคะ นกเห็นถึงคนที่แบบ อยากจะเข้ามานะคะพิชิตใจคุณชนะใจคุณนะ มีคนอยากจะเข้ามาจริงจังกับคุณอะไรประมาณนี้นะถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยนกมองว่าคุณอาจจะพักในเรื่องของความรักไปนานเลยแหละนะคุณโสดมานานนะแล้วก็ คุณมุ่งมั่นแต่งงานนะคะความมั่นคงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มีเพื่อนมีสังคมของคุณนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงอีกคะ King of Swords Nine of Swords นะThe Tower นะคะโอเค The Sun เนี่ยแหละคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องความรักนะคนโสด มีคนที่ใช่นะคะคนที่อยากจะเข้ามา พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ คนที่เด็กกว่าคุณคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้จะมีคนเข้ามาสนใจคุณอยากจะทุ่มเทความรักนะคะให้กับคุณนะ ซึ่งนกมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูเย็นชาดูใจแข็งดูเฉยๆ ในเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะนี่บุคลิกของคุณตัวตนของคุณก็ได้นะ อาจจะด้วยความที่คุณอาจจะเคยผ่านความรักที่แบบ ล้มเหลวมาก่อนนะคะไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะที่ผ่านมาอาจจะเจอ เรื่องหนักหนานะคะนะทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนมันหลอนหรือว่าเหมือนมันมีความกังวลใจนะคะ กลัวความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะแอบคิดมาก แต่ไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ๆแล้วแหละนะคะนะ มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเจอกันผ่านการเดินทางนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณหรือว่า เป็นคนที่ ต่างชาติก็ได้เนาะต่างชาตินะ เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย <laughs> โอเคมา ต่อนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้นะคะบางคนก็เจอแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่เจอก็จะเจอแหละนะคนคนนี้อ่ะขอดูนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างขอดูพลังงานของเขาหน่อย คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ผ่านการเดินทางได้ด้วยนะคะคนคนนี้เนาะ เขาเป็นคนยังไงนกมองว่าเขาเป็นคนที่ อบอุ่นเป็นคนเก่งนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เขาน่าจะสนิทสนมกับแม่เขานะคะ คือถ้าเป็นลูกผู้ชายก็คือสนิทกับแม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะคือตัวเขาเองเนี่ยนกมองว่าเขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งรักอิสระนะ เป็นคนที่อาจจะชอบการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เป็นคนที่อบอุ่นดูแลครอบครัวดีอะไรประมาณนี้นะ คุณและเขาอาจจะมีความต่างกันด้วยนะคะเนาะ แตกต่างก็อาจจะเป็นความต่างที่แบบโอ้โหเข้ากันได้ดีอะไรประมาณนี้เนาะ คือตัวเขาเนี่ยขึ้น10เหรียญเนี่ยนกมองว่าเขาก็ น่าจะพร้อมที่จะ มีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะนะในรูปแบบที่จริงจังนะคะในรูปแบบที่แบบเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ในใจเขาลึกๆเนี่ยเขาก็น่าจะอยากจะมีชีวิตครอบครัวเหมือนกันนะทุกคนนะ โอเคมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะชาววันอาทิตย์ โอ้โหไพ่ขึ้นมานะคะตัวตนของคุณกับเขาเป็นไพ่ The Hierophant นะคะไพ่นักบวชไพ่สังฆราชคือเขาเองก็เหมือนกันเป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่แบบว่าต้องการความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อได้อยากเจอคู่บุญคู่บารมีนะคะแล้วเขาเจอคุณเนี่ยเขาคิดว่าคุณเนี่ยใช่นะคะเป็นคนที่อาจจะศีลเสมอกันนะคะเข้ามาแล้วก็ แบบคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขารู้สึกยังไงกับคุณโอ้ นกมองว่าเขาดูจริงจังกับคุณมากๆคนคนนี้ชีวิตของเขานะคะก่อนที่จะมาเจอคุณเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะแล้วก็ทำตัวแบบเจ้าสำราญนะคะดูแบบเช็คเรตติ้งอะไรประมาณนี้นะ บริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเป็นคนที่พอใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองมีความสุขในจุดที่ตัวเองอยู่นะคะ แล้วเขามาเจอคุณเนี่ยนกมองว่าคนอื่นๆนะคะที่รายล้อมเขานะคะ ในบางท่านบางคนคือตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมีคนเข้าหาเยอะอะไรประมาณนี้อาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะหรือเสน่ห์ของเขานะคะ <laughs> ที่เขาบริหารออกไปอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งนกมองว่า หลังจากเขามาเจอคุณเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้สนใจใครนะคะนอกจากคุณอะ เขาจับจ้องอยู่แต่คุณเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคะคนคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณจริงจังนะคะขึ้น10ไม้เนี่ยความจริงจังอยากจะพยายามอยากจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะThe Moon เนี่ยอาจจะมีความหึงหวงด้วยนะคะหึงหวงคิดมากนะคะ หึงหวงในตัวคุณนะกับคุณเนี่ยเขาตั้งใจมากๆนะคะความสัมพันธ์นี้ตั้งใจแล้วก็อยากที่จะ ไปต่อเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะไรประมาณนี้ คือ นกมองว่าตั้งแต่เขาเจอคุณเขาไม่สนใจใครเลยนะคะเหมือนคนคนนี้เขาสนใจแต่ เหรียญเหรียญนี้นะคะนะแล้ว The Empress เนี่ยเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือ คนที่เขาอะอยากจะได้มาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกได้นะคะเขาชื่นชมคุณหนักมากนะคะคนคนนี้ Temperance ค่ะ Justice คือ ตัวเขาเนี่ยนกมองว่า เขาอะนะอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณอย่างแน่นอนในรูปแบบที่ชัดเจนนะคะนะ เขา ปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณมากๆเลยนะคนคนนี้เดี๋ยวนกขอดู2ดาบหน่อย โอเคนกมองว่าคนคนนี้ เขาอาจจะมีคนพยายามที่จะเข้ามาหาเขานะคะ แบบคนถูกใจเขาชอบเขาอยากจะเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะเขาปิดหมดเลยนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบ น่ารักน่าแบบดึงดูดนะคะมีคนอยากเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเสน่ห์ของเขาก็ตามนะคะซึ่งเขาอ่ะจริงๆอ่ะสามารถที่จะมีช้อยมีตัวเลือกได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ตั้งแต่ที่เขาเจอคุณอ่ะ เขามองว่าคุณเนี่ยแหละ เป็นคนที่เหมาะสมกับเขาที่สุดนี่มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ เหมาะสมกับเขาที่สุดนะคะ เนาะแล้วเขาก็เลยปิดเลยค่ะปิดกั้นทุกช่องทางปิดกั้นช้อยตัวเลือกนะคะหรือเลือกที่จะไม่มองใครนะคะคือ เขาไม่สนใจใครแล้วนะคะหลังจากที่มาเจอคุณเนาะคือแบบ นกมองว่า เขาอะ สนใจแต่คุณจริงๆนะคะคุณคนนี้นะประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่า ทิศทางนะคะทิศทางความสัมพันธ์นะจะเป็นเช่นไรนะทุกคนนะเดี๋ยวนกขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะ มาเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคมา ทิศทางความสัมพันธ์นะเรามาดูกัน อันนี้คือเป็น ทิศทางเป็นแนวโน้มนะคะ ให้คุณนำไปปรับใช้ในความรักของคุณได้นะคะแต่สุดท้ายไม่ว่าไพ่จะออกมายังไงนะทุกคน เรามีเจตจำนงอิสระนะคะที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อ๋อไพ่บอกอย่างนี้ต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเอาไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อที่เราอ่ะจะตัดสินใจชีวิตของเราได้นะคะเนาะ มา ขอดูนะคะทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ Five of Wands นะคะ9เหรียญ Two of Cups The Empress เห็นไหมขึ้นมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็มี The Empress นะคะคุณจะเจอคนที่ใช่คุณจะเจอคนที่แบบ คุณรอคอยมานานคนนี้แหละใช่เลยนะคะคนที่คุณรู้สึกว่า คนนี้คือคนที่ฉันรอมานานอะไรประมาณนี้นะคะหรือจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะแล้วก็ The Empress เนี่ยคือเหมือนกับ เข้ามาเพื่อที่จะแบบว่า เข้ามาให้คุณแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือคุณอาจจะถูกรักไง จะถูกเขามอบความรักให้กับคุณนะคะ คุณจะได้เป็นคนในใจของใครสักคนหนึ่งนะคะ ในถือคทานะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ห้าไม้ไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามา หลายคนนะคะอาจจะเป็นช้อยตัวเลือกนะแต่หนึ่งในนั้นคุณจะเจอเขาคนนี้แหละนะไพ่บอกอย่างนี้นะทิศทางความสัมพันธ์นกมองว่า หลังจากที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของความไม่ชัดเจนหรือเป็นในลักษณะของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อนความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนแต่ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ นะ คุณจะได้รับความรักนะคะ คุณจะถูก รักถูกเอาใจใส่นะคะถูกดูแลจากเขาคนนี้นะ บางคนก็อาจจะ เจอคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วแล้วก็กลับเข้ามาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นะ แต่ละช่วงแต่ละตอนก็จะตรงกับไม่ทุกคนหมายถึงว่าอาจจะตรงแค่บางช่วงบางตอนนะคะสำหรับคลิป โดยรวมนะคะของชาววันอาทิตย์นะก็นำไปปรับใช้นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็ได้กลับมาคืนดีกันยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะยังมีความผูกพันมีเยื่อใยต่อกันนะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันอาทิตย์บ้างคะ Seven of Cups นะคะ The Hermit ค่ะ Five of Swords The Fool The World นะคะการเริ่มต้นใหม่ คนที่คุณและเขาเนี่ย อาจจะหันหลังให้กันไปอาจจะมีการเงียบนิ่งกันไปก็มีการได้กลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะ หรือความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะเจอกันเป็นรักออนไลน์รักทางไกลนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถอดใจแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ เนาะความสัมพันธ์นี้มันห่างไกลกันเหลือเกินบางคนโอ้โห คบคนไกลมากๆนะคะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนี่ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะไปแบบคบกับคนที่เขาอยู่แถวแถบที่มีหิมะเลยอะนะไกลๆอุ้ยอะไรตก คุณอาจจะรู้สึกถอดใจรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะนะนกมองว่าก็มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะมันมีไพ่ของการเดินทางหรือคุณเนี่ยอาจจะได้เดินทางไปหาเขาหรือเขาเนี่ยแหละจะเดินทางมาหาคุณหรือได้ท่องเที่ยวร่วมกัน ก็มีนะคะจะประมาณนี้นะคะไพ่บอกว่า เหมือนลึกๆแล้วในจิตใจอ่ะคุณก็อธิษฐานนะคะ ในใจหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลึกๆในใจเนี่ยว่าอยากจะเจอคนที่ใช่ อยากจะเจอรักแท้ อยากจะเจอคนที่ศีลเสมอกันนะไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสได้เจออยู่แล้วนะคะ โอเคนะสำหรับชาววันอาทิตย์นะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะ ทุกคอมเมนต์น่ารักนะคะ คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมานะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ